ไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยพอเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับเป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจรคดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อนะครับก็ระวังไว้นิดนึงพรบปีหนึ่ง800ถึงพันต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะฮะก็ต้องมีพรบนะ ท่านสามารถติดต่อผู้ขายรถตัวจริงได้ตามรายละเอียดที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละนะครับ Facebook Marketplace มีทุกอย่างที่คุณต้องการจริงๆครับ
Okay. Yeah.
จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูก ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับนิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับอย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่นอย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ แม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ จะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะมันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดู ค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับอะไหล่มันก็ถูกค่าบริการมันก็ถูกพรบมันก็ถูกประมาณ700กว่า800ใช่ไหมฮะถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่อง 1,800 2,000 2,500 ขึ้นไปนี่พรบรายปีมันก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะเนอะราคาน้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุงมันเดนมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ ถ้าสรุปได้ว่าสนใจนะครับอยากจะติดต่อเจ้าของรถคันนี้จริงๆนะครับก็ Facebook Marketplace เขาก็มีช่องทางเอาไว้ให้ติดต่อผู้ขาย ตัวจริงอยู่แล้วนะครับก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับมีข้อมูลโปรไฟล์ผู้ขายอยู่ก็เจอก็ เปิด Facebook นะครับแล้วก็ search ตามชื่อผู้ขายนี่แหละครับเดี๋ยวก็จะพาไปเจอเจ้าของรถตัวจริงเลย